ถึงแม้กรมชลประทานจะออกแจ้งเตือนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะว่าตอนนี้น้ำน้อยงดปลูกข้าวนาปรังแต่ปรากฏว่ายังมีชาวนาบางส่วนฝืนปลูกข้าวค่ะก็เลยทำให้ตอนนี้นาข้าวยืนต้นตายค่ะ นี่เป็นสภาพนาข้าวของเกษตรกรรายหนึ่งในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะที่ตอนนี้ตกอยู่ในสภาพพื้นดินแห้งจนแตกระแหงหลังจากไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงทำให้ต้นข้าวภายในนาเริ่มมีสีเหลืองถ้าหากปล่อยทิ้งไว้อีกไม่นานเชื่อว่าต้นข้าวเหล่านี้ก็จะอยู่ในสภาพที่ยืนต้นตายเนื่องจากขาดน้ำก่อนหน้านี้กรมชลประทานก็มีการประกาศแจ้งเตือนชาวนาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วนะคะว่าให้งดปลูกนาปรังในช่วงนี้ไปก่อนเพราะว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำหลายแห่งมีปริมาณเหลือน้อยมากแต่ว่าชาวนาบางส่วนยังฝืนที่จะทำนาปรังต่อไปแม้รู้ว่าเสี่ยงเพราะหวังว่าจะได้ผลกำไรจากการทำนารอบนี้แต่เนื่องจากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะก็เลยทำให้นาปรังหลายแห่งเริ่มขาดแคลนน้ำตอนนี้เกษตรกรบางรายก็จำเป็นต้องปล่อยให้ข้าวยืนต้นตายบางรายก็พยายามสู้ต่อด้วยการลงทุนซื้อน้ำมาใช้สำหรับทำนาปรังค่ะ แล้วตอนนี้สถานการณ์ในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ